หมิงชาลิสาเคลียร์ข้อครหาท้องก่อนแต่งคบสามีหนึ่งปีจัดงานวิวาห์หมิงชาลิสาเปิดใจที่แรกหลังแต่งงานกับสามีหนุ่มนอกวงการ อัดวิสุทธ์หลังคบหาดูใจกันมาแค่หนึ่งปีจนโดนเมาว่าท้องก่อนแต่ง พร้อมเผยความรักระยะไกลวิดีโอคอลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่งงานแบบนี้ไม่รู้ว่าสาวหมิงเตรียมตัวออกจากวงการย้ายไปอยู่กับคุณสามีที่จังหวัดอุดรธานีหรือเปล่าโดยเจ้าตัวเล่าผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีเบนซ์พรชิตาและดีเจพุทธพุทธิชัยเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ข่าวเกี่ยวข้องภาพในตำนาน หมิงประกบจักรวาลแม่ปุ๊กผ่านมา ยี่สิบ ปี ปัจจุบันสวยเหมือนถูกสตาร์ฟไว้ ช่อดอกไม้ปริศนา ส่งมาเซอร์ไพรส์หมิงแฟนๆแห่แซวหรือจะเป็นหนุ่มใจป่าที่ส่งมาตอนนี้สถานะเปลี่ยนแล้วตอนนี้คุ้นกับคำว่ามีสามีหรือยัง หมิง ไม่คุ้นเลยค่ะ เมื่อเช้าพูดคำว่าแฟนเขาบอกอย่ามาแฟนภรรยาหมิงบอกไม่เอาอย่าเพิ่งหมิงเขินเมื่อกี้ดูรูปตอนนี้หมิงก็เขิน อยากให้เล่าถึงบรรยากาศวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาหน่อยเป็นไงบ้างมันอบอวลด้วยความรักขนาดไหนหมิง รู้สึกเสียใจเพราะทุกคนที่อยู่ในงานเป็นคนที่หมิงรัก หมิงอยากกอดทุกคนแต่หมิงไม่ได้พูดคุยกับใครแม้แต่คำเดียว หมิงก็ไม่รู้นะว่าการแต่งงานเราจะไม่มีเวลาคุยกับใครเลย แม้กระทั่งกินข้าวตอนกลางคืนจำไม่ได้ว่าใครมาบ้างต้องไปดูในคลิปคนที่แท็กเข้ามา ที่บอกว่าเสียใจตรงที่ว่าเราไม่ได้คุยกับใคร เราไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับใครแล้ว เราก็ไม่ได้ขอบคุณเขา เรารู้สึกขอบคุณทุกคนที่มาในงาน แต่จริงๆก็ยังมีตกหล่นหลายๆท่านแต่ไม่ได้ลืมนะคะ แต่มันรีบทุกอย่างสามอาทิตย์จัดงานมันลืมไปหมดหมิงไม่ได้บรีฟคุณพ่อคุณแม่บนเวทีว่าต้องมีพูดนะ คือมันเร่งไปหมดทุกอย่างเลย ทำไมถึงต้องเร่งภายในสามวีคขนาดนั้นหมิง มันมาจากที่เขาขอเราแต่งตอนวันเกิด ประมาณวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หมิงเคยคุยกับเขาเรื่องการแต่งงานมาแล้ว ว่าหมิงจะไม่แต่งปีชง คือปีนี้มันเป็นปีชงของหมิง หมิงพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าหมิงไม่แต่งปีหน้า ถ้าพี่จะแต่งแต่งปีถัดไปแล้ว พอดีตอนนั้นที่คุยกันเขาถามว่าแล้วหมิงนับวันไหนเหรอที่เป็นปีชง หมิงก็บอกว่าตรุษจีนปีนี้ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด นะ เขาก็บอกว่าถ้าแบบนั้นก็แต่งก่อน ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด แล้วกัน แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปที่วัดกันเลย ทีนี้หมิงได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณวัดโพ หมิงบอก หลวงพ่อครับหมิงปีชงหมิงอยากแต่งก่อนตรุษจีนตอนแรกหลวงพ่อจิ้มมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราก็ชื่นใจหน่อยเพราะอีกประมาณสองเดือน แต่ทีนี้หลวงพ่อติดภารกิจเชิญนิมนต์ไปต่างประเทศหลวงพ่อเลยย้ายมาเป็นวันที่ สิบหก ทุกคนก็เหวอแล้วช่วงนั้นคือช่วงปีใหม่ทุกคนต้องหยุดปีใหม่มันเลยกลายเป็นเหลือสามอาทิตย์เท่านั้นที่หมิงจัดงานแต่ง หลายคนอยากรู้ว่าทำไมแต่งเร็วคบกันปีเดียวเองมันเร็วไปหมดเลยมีเบบีหรือเปล่า หมิง ไม่เลยพี่เขาเข้ามาด้วยความตั้งใจตั้งแต่วันแรกที่เจอเราเขาก็ถามเราเลยว่าอยู่อุดรธานีได้ไหม ย้อนกลับไปเจอกันได้ยังไง หมิง เรื่องความรักครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีผู้จัดการของหมิงตอนนั้นเราไปไหว้พระกับคุณแม่ที่ญี่ปุ่น พี่โอมผู้จัดการหมิง เองเขาโทรหาถามว่าหมิงอยู่ไหนหมิงบอกอยู่ญี่ปุ่นเขาบอกว่ากลับมาเจอกันหมิงก็ถามว่าทำไมเขาบอกเอาหน้าฉันจะพามาดูว่าที่น้องเขยของฉันหมิงก็คิดว่าพูดเล่นเลยถามว่าพี่อยู่ไหนเขาบอกมาทำกฐินที่อุดรธานี เสร็จแล้วกลับมานัดจริงหลังจากวันเกิดหมิงหนึ่งวันเขาบอกว่าว่างไหมหมิงก็ไม่ได้คิดอะไรก็เหมือนพี่พามาเจอรุ่นน้องเขาพอเจอเขาก็ถามว่าอยู่อุดรธานีได้ไหมเรื่องของเรื่องพี่อุ๋ยภรรยาพี่ดูสัญญาเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกับพี่เขา แล้วพี่อุ๋ยกับพี่โอมเป็นเพื่อนสนิทกันเขาเลยมองมองเอาไว้ว่าน้องสาวเราโสดนะเขาก็ช่วยช่วยกันหาแล้วเขาก็มองว่าคนนี้เหมาะกับเราเพราะเราชอบทำบุญแล้วครั้งแรกที่พี่อุ๋ยกับพี่โอมโทรไปหาพี่เขาถามว่าทำอะไรอยู่เขาบอกว่ามางานบุญแจกตู้เย็นก็สายบุญเหมือนกันน่าจะเหมาะแหละแล้วตอนที่เขาถามเราว่าอยู่อุดรได้ไหมตอนนั้นเราตอบเขาไปว่าอะไรหมิงบอกว่าอยู่ได้พี่ชอบเที่ยวหนูไปปล่อยมากไปถ้ำนู้นถ้ำนี่เราไม่ได้คิดอะไรใครจะคิดว่าผู้ชายเจอเราครั้งแรก แล้วถามคำนี้เลยแล้วพอหมิงตอบไปเขาก็นิ่งถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นเขาจะถามต่อว่าน้องชอบที่ไหนแต่เขาเงียบเราก็คิดว่าไม่มีอะไร แล้วไปชอบตรงหมิงตอนแรกคือไม่ชอบเลยแต่มันไม่ชอบเลยแบบนั้นเรามองว่าเขาเป็นผู้ชายคนละทายใหญ่กับเราเราเป็นเด็กสายศิลป์เขาเป็นเด็กสายวิทย์จบวิศวะทุกอย่างเขาอยู่ในกรอบคุยอะไรกันเรารู้สึกว่าทำไมต้องเป๊ะแบบนั้นเรารู้สึกว่ายืดหยุ่นได้แต่พอเราไปเจอกับความเป๊ะของเขาเรามีความอึ้งเล็กน้อยตอนปีใหม่เขาชวนหมิงกับคุณแม่ไปอุดรธานีกำลังทานข้าวร้านลาบ ไม่ได้โรแมนติกอะไรเลยเขาก็เงียบอยู่คนเดียวแล้วบอกว่าคุณแม่ครับต่อไปนี้ผมขออนุญาตจีบน้องคือเขาจริงจัง เราได้บอกคุณแม่หรือยังว่าพี่คนนี้มาจีบเราหมิงยังเลยหมิงบอกแม่เดี๋ยวเราไปอุดรธานีเดี๋ยวมีคนที่เขาเป็นเพื่อนสนิทพี่โอมคือเราใช้พี่โอมเป็นเครดิตเดี๋ยวแม่ไม่ไปเพราะอะไรที่ผ่านพี่โอมแม่จะโอเค แม่วันนั้นพอพี่เขาพูดแบบนั้นแม่ตอบเขาไปว่าไง แม่อึ้งไปพักหนึ่งไม่คิดว่าเขาจะจู่โจม แล้วเราพูดอะไรไปตอนนั้นหมิงโอ้พี่ไม่เลือกร้านเลยนะนั่งกินลาบกันอยู่แล้วแม่ก็ถามว่าทำไมถึงเลือกมาถามแม่เขาก็บอกว่าผมอยากเข้าตามตรอกออกตามประตู อยากให้แม่สบายใจว่าผมตั้งใจมาจีบน้องแม่ก็บอกว่าลองถามน้องแล้วกันว่าน้องโอเคไหมแล้วหลังจากนั้นก็คุยกันเป็นเดือนเขาก็ขอนัดคุณแม่อีกตอนแต่เขาบอกว่าหมิงเราคบกันมาสักระยะแล้วอย่างที่ลอกเขาเป็นสายวิทย์เขาจะเป๊ะๆเขาจีบหมิงสักสองเดือนเขาจะมาเป็นแฟนพอช่วงนั้นมันก็ถึงระยะเวลาที่มันต้องเป็นแฟนกัน เขาบอกว่าหมิงถึงเวลาแล้วไหมเรามาเป็นแฟนกันหมิงก็ติดตลกบอกว่าพี่ไปขอแม่แล้วกันถ้าแม่ให้หมิงก็เป็นแฟนพี่เขาก็บอกงั้นนัดเลยคือทุกแมทเขารุกมากกว่าจะคบกันพี่หมิงเองก็เหมือนไม่ไว้ใจฉันจะไว้ใจเธอได้ไหมแล้ววิธีการที่ทำให้ไว้ใจคือยังไง หมิง ช่วงที่เขาขอเป็นแฟนหมิงก็บิกว่าพี่เอาจริงๆหมิงว่าเราเข้ากันไม่ได้คำว่าเข้ากันไม่ได้ของหมิงคือด้วยไลฟ์สไตล์ที่มันห่างเราคิดภาพไม่ออกว่าการที่เราจะคบคนระยะทางไกลมันเป็นยังไง เราจะต้องเจอกันเดือนหนึ่งกี่ครั้งถ้าเขาอยู่ตรงนู้นเราไม่ได้คุยกับเขาเลยเขาอยู่ไหนทำอะไรตรงนั้นมัน เป็นคนละสังคมหมิงสังคมกรุงเทพเขาสังคมอุดรธานีมันคนละสังคมหมิงก็บอกเอายังไงอ่ะหมิงไม่มั่นใจพี่เขาก็บอกว่าหมิงอยากให้พี่ทำอะไรไหมพี่จะได้ทำให้หนูสบายใจหมิงก็บอกว่าไม่รู้จริงๆมันพูดไม่ได้มันบอกไม่ถูกว่าจะให้ทำอะไรเขาก็พูดของเขาเองว่าเดี๋ยวพี่จะวิดีโอคอลหาหมิงนะตอนแรกเราคิดว่าเขาจะวิดีโอคอลมาให้รู้ว่าอยู่ไหนทำอะไรพอเขาพูดปุ๊บเขาก็วิดีโอคอลหาเราตอนแรกก็แปลกๆแต่ก็รู้สึกว่าเขาทำให้เพราะเราไม่ได้ขอแต่เสร็จปุ๊บเขาไม่วางเลยถ้าเขาขับรถเขาก็ตั้งในรถยี่สิบสี่ชั่วโมงหมิงก็หลับไปเลยตื่นเช้ามาเขาก็จะเรียกวิดีโอคอลยี่สิบสี่ชั่วโมงทำแบบนี้อยู่กี่วันหมิงตลอดจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังทำเขามองว่าอะไรที่ทำให้รามบายใจเขาทำให้สิ่งหนึ่งที่หมิงรู้สึกไม่ทำให้เขาอึดอัดคือหมิงไม่ได้บังคับเขาเลยคือเราโตแล้วเราไม่อยากอยู่กับใครที่เราบังคับแล้วเขาทำแต่เขาทำด้วยความเต็มใจของเขาบางทีสายหลุดเขาจะโทรมาเองว่าอยู่ไหนทำไมหลุดไป เขาเป็นสายมุ้งมิ้งและจริงจังกับชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นแล้วที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งคือคบผู้หญิงพาไปตรวจสุขภาพหมิงเขาคงคิดว่าหมิงเป็นแม่ไม่ได้แล้วมั้งอย่างที่หมิงบอกเขาจริงจังทุกขั้นตอนพอคบกันสักระยะก็เริ่มคุยเรื่องแต่งงานเราก็คิดว่าเขาคุยเล่น เขาก็บอกว่าประมาณเดือน ห้าถึงหก เราไปตรวจสุขภาพกันคือเขาก็พาไปจริงๆแบบแพ็กเกจพร้อมมีครอบครัวแต่เรายังไม่ได้ทำอะไรนะตรวจไว้ก่อนทุกอย่างมันอยู่ในหัวเขาเลยว่าพอตรวจสุขภาพเสร็จปุ๊บเขาถึงจะเดินไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเขาจะมาขอเราอันนี้มันเป็นขั้นตอนของเขานะหลังจากที่เขาทำแล้วเขาถึงมาเล่าให้เราฟังทุกคนคิดภาพที่เขามาขอเราคิดว่าหมิงกับที่บ้านคุยกันเรียบร้อยแล้ว เปล่าคือเขามาขอโดยที่เขาไม่ได้คุยกับที่บ้านเลยว่าจะแต่งนะเขาขอของเขาเองพอตรวจสุขภาพแล้วแต่งงานแล้ว plan การมีน้องเป็นยังไงหมิงตอนนี้ plan คล้ายๆคุณพุทธไปทำที่เดียวกันเพราะว่าปรึกษาพี่จุ๋ยคือเรา plan กันแล้วพอแต่งปุ๊บหมิงจะมีงานฉลองปลายปี ก็มองว่าเดี๋ยวจะเข้าไปปรึกษาคุณหมออาจจะทำการผสมแล้วเก็บไว้ก่อนให้มีงานฉลองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่งแล้วย้ายไปอุดรธานีเลยมาหมิงยังค่ะเขากลับไปทำบ้านก่อนเพราะมันมีกำหนดส่งตัวปลายปีนี้มันต้องทำให้เสร็จพอบ้านเสร็จปุ๊บไปไหมหมิงมันอาจจะไม่ได้ไปถาวรแม่อยู่ตรงนี้หมิงคิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์มามาไปไปเราก็ไปทำหน้าที่ภรรยาที่ดีที่นู้นแล้วเรายังมีหน้าที่ลูกที่เราต้องดูแลพ่อแม่ด้วย วงการหลักออกหมิงไม่ออกค่ะรับรับจ้างได้นะคะละครพิธีกรได้หมดเลยพี่เขาตามใจเขาก็บอกแล้วว่าถ้ามีงานก็บินมาได้ติดตามชมรายการคุยแซบโชว์ทุกวันจันทร์วันศุกร์เวลา สิบสามจุดหนึ่งห้า ถึง สิบสี่จุดหนึ่งห้า น.ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด Facebook Page คุยแซบโชว์รับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Orange Mama